ป๊าดแดดฮ้อน เครื่องโทรศัพท์ยายก็คือเป็นฮ้อนๆดอกหยังน้อแนวกินกับก๋วยเตี๋ยวนะ ดอกแค่ต้นน้อยนี่กำลังเป็นดอกตัวนี้
แต่คนนี้เคยได้ยิน
แต่ว่าก็แดดแดดบดบดอยู่
ถ้ามาคนตีนเคยได้ยิน
อืม จ้ายายก็เลยมาขอขึ้นเวทีไล่เบิ่งกันนะยาย ยายหมายมาขอเวลาเวลาเด้อจ้ะเด้อมาทักทายสวัสดีคิดฮอดคิดถึงเด้อค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์เด้อ เป็นวันละจ้ะ ยายคือชาร์จแบตมาเต็ม แมตอยู่ คือมาฮ้อนไล่สดยามใดก็ฮ้อนโลดโอ้ยบ่มีเพิ่นมาจับมาตอมเพิ่นบ่คือบ่ติงเนาะแมงวันนี่เนาะ แมลงวันก็มาตอมนะจ๊ะ ดอกไม้ดอกสวัสดีตอนบ่ายนะจ๊ะบ่ายโมงแล้วจ้ะอุ้ยแดดจังเลยร้อนร้อนร้อน ยายไม้มาสวัสดี ดอกไม้ดอกอันดอกครุฑจ้ะเก็บบูชาพระแล้วนี่เก็บขึ้นห้านพระเนาะเบิ่งดูแมลงวันบัดดวงตานะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเด้อ สวัสดีนะคะ
ออกมาเอาแล้วบอก
โอ้โอ้
มันก็บ่คือบ่บอกเด็แม่เราย่านเล่าหล่นลงหล่นหยัง
มีแต่เด็
ออกมาเอาแล้วบอก
โอ้โอ้
มันก็บ่คือบ่บอกเด็แม่เราย่านเล่าหล่นลงหล่นหยัง
มีแต่เด็ดอกหยังเนาะแนวกินกับก๋วยเตี๋ยวนะ ดอกแค่ต้นน้อยนี่กำลังเป็นดอกตัวนี้ ดูจ้าอันใดก็ดีขึ้นอยู่ค่ะมันก็เขียวๆเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นเขียวๆอยู่นะคะอันใดก็ได้เปอร์เซ็นต์นะ โอ้ย ขอบกำลังใจยายเฒ่าเนาะ ไปเนาะเนี่ย วัฒนาพรสวัสดีนะคะ วัฒนาพรอมาตย์มนตรีโอ้ยห่อนจ้ามื้อนี้ไทยก็ได้ ไทยถอดสดก็ได้ห่อนแล้วสิไปทางใหม่แล้ว โอ้คือเป็นแนวนี้ จ้ะ ก็บอกเพิ่นไปตัวเนาะ อีโพเอ้ยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพระอันพิสุกก็ได้ เพิ่นก็สิเดินคนเขามาส้มบาดนี้ มีหนึ่งดวงตาก็ผ่านไปแล้ว เอ้ย มาส้มยายกับส้มไหลโอ้ยคุณฮอน ป้าดแดดฮ้อน เครื่องโทรศัพท์ยายก็คือเป็นฮ้อนๆสวัสดีตอนบ่ายนะจ๊ะบ่ายโมงแล้วจ้ะอุ้ยแดดจังเลยร้อนร้อนร้อน ยายไม้มาสวัสดีสวัสดีตอนบ่ายนะจ๊ะบ่ายโมงแล้วจ้ะอุ้ยแดดจังเลยร้อนร้อนร้อน ยายไม้มาสวัสดีป้าหมิ่นไว้แน่เด้อเดี๋ยวสิกลับไปทักทายให้เด้อจ้ะขึ้นหอดคิดถึงได้ยายก็ได้ มื้อนี้วันศีลวันพระนะคะวันอาทิตย์สีแดงใจวายถูกใจนั่นเหรอโอ้ยคุณออน ป๊าดแดดฮ้อน เครื่องโทรศัพท์ยายก็คือเป็นฮ้อนๆโอ้ยแดดมื่นตาก็บ่ขึ้นค่ะ ฝนก็ไม่มีนะคะ บ้านยายไม่มีฝนนะคะ ว่าจะถ่ายทอดสดนะฮ้อนโลด โอ้จักสิวางได้ แดดแห้งพุ่น ปลอดภัยทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง ผู้ชมที่จะชมให้ยายย้อนหลังเด้อ
ออกมาเอาแล้วบอก
โอ้โอ้
มันคือบ่คือบ่บอกเด้แม่เราย่านเล่าหล่นลงหล่นหยัง
มีแต่แดดเดินออก ธรรมะเด้บาทนี่เนาะมันบ่ได้อยู่กับหม่องกับที่เด้อค่ะบาดนี้มันก็สิได้เดินไป แสวงพู ผักอีตูพู ตูยายโอ้ยแดด ดู จ้า โอ้ยเข้าสวนยังบ่ได้ดอกแต่เมื่อวานยายก็ รดน้ำผักแล้วล่ะเบิ่งดู สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ดอกไม้ดอกอันดอกครุฑจ้ะเก็บบูชาพระแล้วนี่เก็บขึ้นห้านพระเนาะเบิ่งดูแมลงวันบัดนี้คนเขามาส้มบัดนี้ มีหนึ่งดวงตาก็ผ่านไปแล้ว เอ้ย มาส้มยายกับส้มไหลเพิ่นเปิดน้ำเป็นเวลาจ้ะอยู่นี่นะ ต้นใบบักกูดนั่น เฮ็ดไปแน่ก็ฮ้อนแล้วโทรศัพท์ปลอดภัยทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง ผู้ชมที่จะชมให้ยายย้อนหลังเด้อ ว่าจะถ่ายทอดสดนะฮ้อนโลด โอ้จักสิวางได้ แดดแห้งพุ่น เข้าห่มกันเด้อฮ้อน ฮ้อน เบิ่งพุ่นน่ะแดดอันส้มย้อนหลังให้ยายนะเด้อ ไผเนาะเขามาส้มยายนี่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเขามาให้ขุดงามๆพอโอ้ งามค่ะ ยายก็ว่าสิมาเก็บดอกขุดนี่แหละขึ้นห้านพระ เสื้อดูจ้าอันใดก็ดีขึ้นอยู่ค่ะมันก็เขียวๆเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นเขียวๆอยู่นะคะอันใดก็ได้เปอร์เซ็นต์นะ โอ้ย ขอบกำลังใจยายเฒ่าเนาะ ไปเนาะเนี่ย วัฒนาพรสวัสดีนะคะ วัฒนาพรอมาตย์มนตรีโอ้ยห่อนจ้ามื้อนี้แดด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 ได้จ้ะ แดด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 
อันอันต้องเห็นอยู่ว่าหมูถุงน้อยคือ หมูถุงน้อยที่ใส่ถุงห่อออกมาเอาแล้วบอก
แดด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  โอ้โอ้
มันคือบ่คือบ่บอกเด้แม่เราย่านเล่าหล่นลงหล่นหยัง
มีแต่แดด โอ้ยแดดมื่นตาก็บ่ขึ้นค่ะฝนก็ไม่มีนะคะบ้านยายไม่มีฝนนะคะ จ้า มาทักทายอยู่ นอกสถานที่เลยจ้ะนี่ไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะร้อนมากเลยค่ะถึงจะเปิดพัดลมก็ยังร้อนจ้า โอ้ยเข้าสวนยังไม่ได้ดอกแต่เมื่อวานยายก็ รดน้ำผักแล้วล่ะบังดู สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันละจ้ามันแดด เบิ่งระบบน้ำแล้ว น้ำประปงประปาแล้วหด หดยังมาแรง หยุดพักผ่อนของหลายๆคนนะจ๊ะเด้อขอให้มีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้โชคดีนะปลอดหยุดพักผ่อนของหลายๆคนนะจ๊ะเด้อขอให้มีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้โชคดีนะปลอด
ออกมาเอาแล้วบอก
โอ้
อ๋อคือบ่คือบ่บอกเด้แม่เราย่านเล่าหล่นลงหล่นหยัง
มีแต่แดดว่ะ ยายก็ไล่ตั้งแต่พุ่นละมือยายไปวิ่งพุ่นเนาะ ก็รู้สึกว่าอันเสียงตอบรับก็ดี
ออกมาเอาแล้วบอก
โอ้
อ๋อคือบ่คือบ่บอกเด้แม่เราย่านเล่าหล่นลงหล่นหยัง
มีแต่แดดสวัสดีตอนบ่ายนะจ๊ะบ่ายโมงแล้วจ้ะอุ้ยแดดจังเลยร้อนร้อนร้อน ยายไม้มาสวัสดีหยุดพักผ่อนของหลายๆคนนะจ๊ะเด้อขอให้มีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้โชคดีนะปลอดโอ้ ห่อนแห้งหลีคุณ ดีวันพระคุณดอกไม้ไปปลอดภัยทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้ง ผู้ชมที่จะชมให้ยายย้อนหลังเด้อหยุดพักผ่อนของหลายๆคนนะจ๊ะเด้อขอให้มีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้โชคดีนะปลอดเดินออก ธรรมะได้บาทนี่เนาะมันบ่ได้อยู่กับหม่องกับที่เด้อค่ะบัดนี้มันก็สิได้เดินไป แสวงหยุดพักผ่อนของหลายๆคนนะจ๊ะเด้อขอให้มีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้โชคดีนะปลอดจ้า มาทักทายอยู่ นอกสถานที่ด้วยจ้ะนี่ไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะร้อนมากเลยค่ะถึงจะเปิดพัดลมก็ยังร้อนสวัสดีตอนบ่ายนะจ๊ะบ่ายโมงแล้วจ้ะอุ้ยแดดจังเลยร้อนร้อนร้อน ยายไม้มาสวัสดีก็บอกคนไปตัวเนาะ อีโพเอ้ยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพระอันพิสุขก็ได้ เพิ่นก็สิเดินปลอดภัยทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้ง ผู้ชมที่จะชมให้ยายย้อนหลังเด้อ ยายก็ไล่ตั้งแต่พุ่นละมือยายไปวิ่งพุ่นเนาะ ก็รู้สึกว่าอันเสียงตอบรับก็ดีดอกหยังเนาะแนวกินกับก๋วยเตี๋ยวนะ ดอกแค่ต้นน้อยนี่กำลังเป็นดอกตัวนี้ หยุดพักผ่อนของหลายๆคนนะจ๊ะเด้อขอให้มีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้โชคดีนะปลอด โอ้ยแดดมื่นตาก็บ่ขึ้นค่ะ ฝนก็ไม่มีนะคะ บ้านยายไม่มีฝนนะคะ เพิ่นมาจับมาตอมเพิ่นบ่คือบ่ติงเนาะแมงวันนี่เนาะ แมลงวันก็มาตอมนะจ๊ะ ดอกไม้ดอก อือ จ้ะอยากเหี่ยวๆแหละแต่ว่ามื้อแลงยายสิไปเก็บดอกแค่ขาวค่ะ ก็จะสั่ง เคี้ยวใบบักเหมาโอ้ยมันก็บ่ซื่นน่ะเนาะ ใบบักเหมา เคี้ยวใบบักเหมาโอ้ยมันก็บ่ซื่นน่ะเนาะ ใบบักเหมา ใช่ป่ะ ยายก็ไล่ตั้งแต่พุ่นละมือยายไปวิ่งพุ่นเนาะ ก็รู้สึกว่าอันเชียงต่อ